Hilux Revo Rocco คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับจุดเด่นในเกรดรุ่นนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเทาเข้มครับตกแต่งด้วยแถบโครเมียม ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็จะมีระบบ Follow Me Home ครับและความพิเศษนะครับจะสามารถปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติ ไฟตัดหมอกเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับในเกรดรุ่นนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับสัญญาณเตือนจากระยะด้านท้ายนะครับแล้วก็มุมกันชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับผมก็จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับมาพร้อมกับซุ้มตกแต่งตรงล้อนะครับจะเป็นสีเทาแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิกครับกระจกมองข้างเป็นสีเทาเข้มนะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับในตัว Rocco คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศากันชนท้ายเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับจะถูกดีไซน์เป็น two step นะครับขึ้นลงสะดวกนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงฝาท้ายกระบะครับตัว sport bar จะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างในเกรดรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับระบบไล่ฝ้าที่กระจกมองหลังครับผมภายในตัวรถเป็นโทนสีดำครับตัว Rocco นะครับเขาจะได้เป็นเบาะหนังและหนังสังเคราะห์นะครับตกแต่งด้วยการเดินด้ายด้วยสีเทาพวงมาลัย multifunction ปรับระดับได้ สี่ ระดับสูงต่ำเข้าออกครับมาตรวัดจะเป็นแบบ Optitron นะครับเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับและลูกค้ายังสามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ด้วยครับระบบปรับอากาศจะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับความพิเศษสามารถปรับความเย็นอิสระแยกซ้ายขวาครับผมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะพร้อมกับ Sequential Shift ในเกรดรุ่นนี้จะมีสวิตช์ปรับโหมดการขับขี่นะครับจะมี Eco Mode แล้วก็ Power Mode อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกใช้ในตามความต้องการได้เลยครับสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับมาพร้อมกับที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งช่องปรับอากาศผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะให้มา สองตำแหน่งนะครับแล้วก็ที่ชาร์จอุปกรณ์มือถือนะครับจะเป็น ยู เอส บี Type C ให้ สองตำแหน่งเหมือนกันครับความพิเศษจะมี Wireless Charger นะครับแท่นชาร์จแบบไร้สายลูกค้าสามารถชาร์จอุปกรณ์มือถือนะครับรุ่นที่รองรับนะครับผมระบบความปลอดภัยใน Rocco คันนี้นะครับก็จะให้ถุงลมเสริมความปลอดภัยมาให้ เจ็ด ตำแหน่งนะครับก็จะมีด้านหน้าด้านข้างม่านด้านข้างแล้วก็หัวเข่าคนขับครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับลูกค้าสามารถเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับกดติดตามแล้วกดส่งข้อความหาแพนนะครับเดี๋ยวแพนบริการเพิ่มเติมให้ครับ